ดาวเรือง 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 สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ วันนี้จะพาหนุ่มสาวไปโรงเรียน ไปโรงเรียนกัน ไป แล้วไปโรงเรียน ไปโรงเรียนกันค่ะ ไหนทองดาวเรือง นึกว่าแต่จะเอาแต่พี่ทองไป ทองท้องใหญ่เท่าดาวเรืองเลย บายบาย ดู ดูทอง ทองเดินจูงมือ โอ้ จูงหู ไปได้แบบชิวๆ เลย แต่ดาวเรืองต้องขี่คอ ดาวเรืองไม่เหมือนทอง จะไปเจอจันเจ้า จันเจ้าจะร้องไห้ ดีใจพ่อมาโรงเรียนวันนี้
อะไรอุ้ม
ดูจำเอาจำเอา ดูเจ้ากลางหัว ได้ยินเสียง ทั้งแม่ทั้งลูกเลย กางหูใส่แล้ว เจ้า นี่พ่อมานะเจ้า ดูดูดู เด็กหญิงจอจอ หันหน้าไปแล้วหนึ่งหนึ่ง นี่พ่อมานะเจ้า พ่อมาแล้วอยู่เฉยๆไม่เป็น ดูดาวเรืองดาวเรือง ดาวเรือง ดูเจ้าเจ้า เจ้าจะไปหาพ่อแล้วเจ้า
ดาวเรืองรู้จักยานเขาบ่ดาวเรือง
เจ้ากินนมแม่ก่อน เจ้ากินนมแม่
ไปปุ่นพ่อโตอยู่ปุ่นไปหาพ่อโตเบิ้ง
ไปแลดไป
เออไปหาพ่อโตเบิ้ง
พุ่นพ่อพุ่น
มันสิไปทั้งพ่อทั้งแม่น่ะตีไป แม่สิเอาแม่ไปอยู่
เออมันเบิ้งเท่านี้มันสิไปหาบ่
มันจะไปทั้งพ่อทั้งแม่น่ะที ไปทั้งลูกทั้งแม่มันเลยแล้ว
<laughs> เจ้าจะไปหาพ่อแล้ว
เดี๋ยวพ่อกลับมานี้
ฮะ
ดูพี่ทองมาถูต้นไม้
มา มา เอา เอาเอาเต้น ทำไม อย่าเพิ่งหนี
บ้านตัวเองไม่มีให้ถูเหรอ ดูทั้งพี่ทองทั้งดาวเรืองเลย ดาวเรือง
เอาคือเนาะ
<laughs>
อ๋อครับผมจะมาเอาไม่กวดมันจะยะครับ
ไปพี่ทองไปอยู่กับลูกนู่น จะจ้าถึงเราดูดูดู ดูดูดูจ้าดูเจ้า เจ้า พ่อจะมาหาหนูแล้วนะ เออ
มันดักได้เป็นสือ
เจ้าบอกหนูไม่ถึงพ่อเลย
ก็ว่าพอของกูมาหาเขาอ่ะก็ว่า
ดูกระวนกระวายแล้วเอาไปหาเจ้าก่อนสิ
ใส่หัวลึนลึนลึนกูว่าพอของกูมาหาเขา
เสียงเล็กๆน้อยๆ
เอาเอาหัวกันจับเลยเอา
เดี๋ยวทักทายพ่อ
เออเซ็ต
จับหางไว้จับหางไว้จ้าจับหางไว้ไม่ให้พ่อไปเลย
เซ็ต เซ็ต ก็ว่า จงเมียก็แล้วเซ็ตแจ้ มีเสียง
เจ้างอนแล้วเด้ เจ้างอนเจ้างอน เจ้างอนเจ้างอนแล้ว แม่เจ้า
เอาว่ามาวะมาวะ
งอน งอนพ่อแล้วงอนพ่อ พ่อไม่สนใจหนูเลย
ถึงการค้ากาเดือนมานี่พักกันห้องว่า
เจ้าเจ้า ดูดู
เออไปหาเขาไปได้แล้วบานเนี่ย
ไปพ่อทองไปผูกแล้วเจ้าหนูนูนพ่ออยู่ตรงโน้นไม่ได้อยู่ใกล้หนูหรอกวันนี้ ดูดูดู พี่น้องทักทายกัน พ่อไม่สนใจไปเล่นกับพี่ดาวเลยเจ้า เจ้าจะถอด <laughs> จะไปหาพ่อแล้วใช่ไหมเจ้า
ผมซ่อนมันจะโมโหมันไปหาแม่มันบ่ได้
<laughs>
แม่บ่ได้เนาะ
เสียงเสียงเสียง เสียงน้อยๆ งอนพ่อเหรอเจ้า พ่อไม่สนใจหนูใช่ไหม
เสียงแม่เสียง
เจ้าเจ้า หนูหนูไปกินหญ้ากับปูหนูเร็วๆ
อาบานเขาเขายังเขาตอบกันเขาเลยโทรให้อันพนักงานเอา รถเปนอนนั่นเฝ้าเอาไปให้นอนป่า
หนูไม่ยอมกินไม่ยอมกิน
เฝ้าซักประวัติเขาให้เขาไปเอายา
นั่นแม่ขโมยไปแล้วเห็นไหม
มันเดินไปก่อนไปเอายาคนมันไปเอายามากอะเขาก็เป็นเงาให้ชุกเฉิน
ดูดูไม่ยอมกินไม่ยอมกินเด็กดื้อ
ยาจะหานอนต้น
เดี๋ยวเราขอฝาก คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามในช่องพลายทองคำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย